ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อเม่พี่น้องกันเบอร์สุขสุขคนบอกว่าสิอูฝั่งไทยฝั่ง้าหรือต่างประเทศยินดีตอนรับข้าวสูสงข้ว่า,าสแนลเด้อวันนี้ข้ว่ามา้มยางตลาดมังบอนเด้อฝากพ่อเม่พี่น้อง ขอมาสมเขียเดยวสวยกุไลค์กุแชแซ่ห้เข่าหวาเนนะื้อจิตระดาบบอด้วยนี่ปลาเมือกบอ,อจะคืงโลกวะ

ข้าวปลาใส่ผ้าพิจมูกหรือเขามาในตลาดจักบาทนะคึ่งลูกลอยหนึ่งซื้อปลาเมือม่อกี้นี่ครึ่งลูกลอยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งบกระถาทยบรรยกาศในทองนี้พี่น่องเขาเบิ่งไปเดือดเดือดเดที่ตลาดบางบอนเด้อนี่ของขายหลายเลยนี่นี่ลายยางเอาเอามากบไลดิ่วเ้ยเอ้าปวดชัวรึไม่สใส่ยังเนี่นี่หิวข่าหิวข่ากำลังมาอันนี้นี่ดิ เมื่อไร่บอกอ่าีเสียงโซกันแม่นจะบอกไปก็ได้กันลัเป่านี่ยางหล่อไปก่อนเออหล่อมากแ่ผมไม่จบอกเจอคนดูจักมังกี้นี่ก็ได้ถักกันเด้อพี่น้องเด้อ พริกดิบครับี่หรอเปล่านี่พิกดิบเคลือนกระฟ้เบหอยก็มีมีหอยบับกะทิน โอพี่เนาะเห็นบ่เอาพ่อ bộ บ่นะ nó เขาขายเป็นย <c ười> ังไงขายเป็นด๊ขายของทุุณะดูเหนือนะขาเป็นโด๊ะเลอันนี้เหตุดลเจ้าเ้าทำมาเลยเท่าไหร่รอหรือยัง ครึ่งครึ่งไม่ครึ่งครับเอาหมูเจียนครับคุหมดเท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวให้เขาหยิบใส่อีกนิดนึงมันจะขาดนิดนึงให้มันครึ่งโลดมคิดตังไม่ใช่จ้าพูดอะเอาเใส่กหมูเปอหมูครึ่งโลเจียนราลย้แต่เรือยไปนะฮึ่มาวเาก้แาวมเน่บดคึงโล ได้ย่างไอ้ของขายพี่น้องเอ้ยตุ้งใหญ่ตุ้งเย้าจันย้งเยา้าวเขนยิ้งยาวสอบด้เจอมใหญ่มย้าหมดขายสาบานไเจอบบนุ่งั้อยยาวจะทันหนึ่งมีไหมตุ้งใหญ่ตุ้งเหย้ายิ้งเหย้าข้าเขียนก่ใหญ่เย้าหมดขายสาวบานนใหญ่เลย

เขามาสอยเขาขายของก็ been, h, you. You heart, no cry, ่ชื่อมันหมดเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเว่าคนบรรไดพุงเบาอะฮะบ่ายกะบอกคอยแล้วว่าเด้อพอว่าไปมันก็บริยินเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเสียงบนแฮ เอาไว้ตลาดแม่ขาเป็นค้ายคองเอามาากาศทิยแต่บรรยากาศในพน้องเขาเโอ้คล้ายคงตัแงะเนงเรากำลังเอขึ้นม่เดียันเอาไป้วนบ้านหอนก็ประเด็้าน่านั่นเป็ดเ

มีโคเบอร์ถูกอย่างและอาหารการกินเรื่องหน่อไม้เด้อโมแดดเดียวเนี่ยวยว นี่ร้กระดูกนกระมันะจ้าเนี่ยพนกระมัอ้ดียจ้ากของขายมีบทุกยางเอาไปรอหม ก้อนห่ทั้งสีร้อยพี่ทั้ร้อยจ้าขี่ร้อยตังป์กต่อก้อนก้อนห่มี่เ้อนี่ฟังยังไงก้อนเมืองทางนี่นะอาหนูบจ้า

อ๋เไปแกงต้องหาสิบบาทเทสบดอย่ คำบาดกับสิจุบคิดไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สองคำบาซาแนลในเด้อเพื่อปิดกำลังใจให้คำบาทเด้ทำคิดต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเด้อ คำว่ากติจบคิปไปแล้วสิกับคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพแอมีพี่น้องกันเบ้อสุขสุขพ้นเด้อ